สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู ปั้มติ๊กนะครับ ของแอลติส คันนี้ก็คือ สตาร์ทลากยาวตอนเช้านะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนมาใหม่นะครับเนี่ย เปลี่ยนมาใหม่ เปลี่ยนปั้มติ๊ก เปลี่ยนอันนี้มาใหม่ อันนี้สตาร์ทติดยากตอนเช้า ต้องสตาร์ทลากยาวครั้งที่สองถึงจะติดนะครับ คันนี้ เรามาดูแกะออกดูเราก็จะเห็น นะครับ เนี่ย โอริงที่มันอยู่ข้างในนี้นะครับ เนี่ยก็คือตัวนี้ มันแตกนะครับ โอริงแตก มันจะอยู่ข้างในรูนี้นะครับเนี่ย อยู่ข้างในรูนี้ การใส่โอริงนะครับ ใส่โอริง ให้ยัดโอริงเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยครับ ให้ยัดโอริงเข้าไปข้างในนี้ก่อน เนี่ย ในรูนี้นะครับ ให้ยัดโอริงเข้าไปในนี้ก่อน เนี่ยโอริง ยัดโอริงเข้าไปในนี้ก่อน แล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ยค่อยๆเอาตัวเนี้ยยัดตามไปนะครับ ถ้าเราเอาตัวริงมาวางนี้เลยปุ๊บเนี่ย เวลายัดเข้าปุ๊บเนี่ย มันจะถ้ายัดไม่ตรงปุ๊บจะทำให้ขาด เนี่ยขาดมันตัวนี้นะครับ เนี่ย ขาดตัวนี้ เวลาใส่นะครับ เวลาใส่ให้เอายัดเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ยัดเข้าในรูนี้ก่อนนะครับ รูนั้นอ่ะกลมๆเล็กๆอ่ะ ยัดเข้าไปในนั้นก่อน แล้วทีนี้ปุ๊บก็ค่อยเอาปั้มติ๊กตัวนี้ยัดเข้าไปอีกทีนะครับ ถึงจะอยู่นะครับ ถ้ายัดโอริงเข้าไปตรงนี้ก่อนนี่มันจะขาดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ฝากเพื่อนๆช่างด้วยนะครับ เวลา ใส่ปั้มติ๊ก ถ้ามีอาการแบบนี้ก็อาจจะต้องแกะดูนะครับ เผื่อว่าบางทีโอริงอาจจะขาด ถ้าเวลาเปลี่ยนปั้มติ๊กเปลี่ยนกรองอะไรใหม่พวกนี้เพิ่มเนี่ย ตัวนี้ยัดดีๆนะครับ ถ้ายัดไม่ดีขาดเพิ่มเนี่ย แรงดันมันตกนะครับ เวลาสตาร์ทตอนเช้าอ่ะสตาร์ทยาก ถ้าติดแล้วปุ๊บดับแล้วก็ติดใหม่ปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยก็จะติดได้ง่ายอยู่นะครับถ้าทิ้งไว้สักพักปุ๊บเนี่ยแรงดันมันหายปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้มันสตาร์ทติดยากนะครับ นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับโอริงตัวนี้นะครับ เพื่อนๆช่างก็ตอนใส่ก็ดูดีๆเลยกันนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ